ถแนวกระบะสั้น
ค่ะ
ไว้วิ่ง ชายหาด
อ๋อ
เพราะเพราะว่า สภาพ
ค่ะ
ของเกาะญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นชายหาดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขาสำหรับวิ่งวิ่งชายหาด
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
ตอนนี้เขาเอามาทำมันมาเป็น วีทาร่า มันจะมีตัวพันหกกับตัวสองพันแล้วก็
ค่ะ
ดูเหมือนว่าณเวลานี้เนี่ยมันกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยนะครับมันมาอยู่ใน มันมาอยู่ในสวิฟ
ใน ใน อ๋อ Suzuki Swift
อ่า ฮาซูซูกิสวิฟตัวนี้แหละ
อื มค่ะ
นะครับก็ทำให้ใช่ฮะทำให้แบบว่ามันสามารถที่จะหาชิ้นส่วนอะไรต่างๆเข้ามารองรับได้ได้เยอะเพราะว่ามันมีเข้ามาอยู่ในในรถที่ในมีการเปิดตัวในปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อ ตัวเดียวกันนะคะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็
เปลี่ยนเปิดอะไรให้เรียบร้อย
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ยโอเคนะฮะที่ผมบอก
ค่ะ
งั้นคุณคุณจะถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์เนี่ยคุณลดลงไปนิดหนึ่งก็แล้วกัน
โอเค
นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เอาล่ะติดต่อคุณคมค่ะ รถอยู่เจียงไฮ้นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หนึ่งเจ็ดสี่ สี่ห้าแปดแปด ค่ะ
ครับ
อ่ะ ตัวที่สี่ คุณผู้ชมค่ะ กับ Benz ค่ะ ซี สองสามศูนย์ หนึ่งจุดแปด นะคะ Compressor Avantgarde ค่ะ โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะคะ ปี สองพันหก สีบรอนซ์เงิน อันนี้เขาเรียกตาถั่วใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับนี่แหละตาถั่วฮะ
เกียร์อัตโนมัติค่ะ ป้ายกรุงเทพ ราคาไม่ถั่วเลยนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ระบบ auto เอ บี เอส Airbag แปด จุดนะคะ เบาะหนังแท้ๆเลยปรับไฟฟ้าค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ มี park sensor หน้าหลังให้ มีม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ลายไม้สีดำหรือเปล่าเอ่ยนะคะ
อืม
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอน เช็คศูนย์มาตลอด รถสวยพร้อมใช้ รถอยู่แถวแจ้งวัฒนะกรุงเทพค่ะ ติดต่อคุณวัด ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามสาม แปดหกห้าห้า ค่ะ
ครับ
เบนซ์
บอกได้เลยว่าไอ้ที่อุปกรณ์ทั้งหลายที่ว่ามันมี มีทั้งหมดเนี่ยคือมันมีครบพร้อมสับของมันอยู่แล้วนะฮะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัว ตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์สาม เนี่ยนะฮะที่เป็นโฉมคอมเพรสเซอร์อวันการ์ด
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด
อืม
มันมีข้อตำติอยู่นิดเดียวนั่นเองครับกับตัวเครื่องยนต์นะฮะ
คือ อ้าว
เครื่องยนต์ รถเบนซ์เนี่ยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเรื่องของเครื่องยนต์เท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าหมายถึงเครื่องยนต์ที่ต่ำกว่า
เครื่องอืมค่ะ
สองพัน ซีซี
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า เต็มที่เนี่ยเขาก็จะมีตัว ซี สองร้อย C พวกนี้นะฮะแล้วก็ ซี สองสามศูนย์ ซี สองสองศูนย์
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เบนซ์เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่ทำได้คือ ตั้งแต่ยุคเหนือถ้าจำน้องหม่อมไม่จำจำได้หรือเปล่าก็จะมี
จำได้ค่ะยัง
อย่าง E หนึ่งเก้าศูนย์ E อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ E นะครับแล้วก็มันจะมี
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ E ที่ตัวเครื่องส่วน สองพัน สองพัน กับ หนึ่งเก้าศูนย์ E ที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ที่เป็นเป็นคอมเพรสเซอร์
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าพูดถึงเครื่องยนต์ที่มันตัวรุ่นที่โตกว่านี้เนี่ย
ค่ะ
จะดีกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย มันเหมือนกับไปแบกน้ำหนัก
อ๋ออ๋อค่ะ
ไปแบกน้ำหนักแล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับเครื่องยนต์ขนาดเล็กมากๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวเพราะว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็กเนี่ยมันมันควรจะไปอยู่ในพวกอ่าพวก Smart นะฮะพวกที่เป็นเป็นอ่าตัวที่เป็น
อือฮึ
เป็นรถในสไตล์แบบ ในสไตล์แบบ แจ๊สนะฮะแต่แบบนั้นนะฮะแบบลักษณะนั้นก็คือ
อืม
body ของที่เขามีอยู่อะของ
ค่ะ
ทางของทางเบนซ์เขานะฮะ
ค่ะ
ก็ หนึ่ง น่าจะจัดได้อยู่ประมาณ ล้านหนึ่งอะฮะประมาณล้านหนึ่ง
ทำไมรู้ล่ะคะคุณผู้ชมถามว่ารุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่
นะเอาเหรอฮะ
<laughs> ใช่ถามมาอย่างนี้จริงๆจัดได้ล้านหนึ่งอ๋อเพิ่มเองอีกประมาณสี่แสนห้า
ฮะประมาณล้านหนึ่งนะครับ อืม
ราคาอย่างนี้โอเคใช่ไหมคะ
ราคานี้เหรอฮะก็
ที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ปีสองพันหกอะค่ะเนาะ
ก็อยู่ประมาณนี้ฮะหนึ่งฮะสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามเนี่ยฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอ่ะ ถ้าสนใจจริงๆก็ลองลองสอบถามพูดคุยกันต่อรองกันดูนะคะคุณวัดค่ะศูนย์
อืม
แปด หนึ่งค่ะเก้า สาม สาม แปด หก ห้า ห้าค่ะตัวที่ห้าของเราวันนี้แล้วเราก็ครบห้าคันนะคะ
ครับ
Toyota Soluna Vios หนึ่งจุดห้า อี เป็น Ivory นะคะโฉมปี สองพันสาม ถึง สองพันหก ตัวนี้สีบรอนซ์ทองค่ะเกียร์ auto ติด แอล พี จี แล้วป้ายกรุงเทพนะคะราคาตั้งไว้ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เบาะหนังลายไม้เครื่องเสียงนะคะมีทีวีติดส่วน
อืม
แอล พี จี เนี่ยเป็นหัวฉีดนะคะประหยัดมากรับรองว่าไม่ผิดหวังเล่มเริ่มอะไรพร้อมโอนแน่นอน
อืม
รถอยู่แถวประชาชื่นกรุงเทพค่ะติดต่อคุณมัดศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ดค่ะ
โอ้นี่ก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะรอบคอบนะครับ
อ๋อนี่ ค่ะ
เพราะตัวนี้ก็คือเป็นตัว Ivory นะฮะ Ivory ตัวนี้เขาก็มีเป็นตัวแบบเหมือนกับเป็น
ค่ะ
Limited เอ่อ Edition
หรอ
ฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นรุ่นเฉพาะขึ้นมาทำขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ
ก็ ราคาที่ตั้งแต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือไม่รู้แต่ไม่ได้บอกว่าติดแก๊สติดอะไรใช่ไหมฮะ
สามแสนสอง ติด แอล พี จี หัวฉีด
อ่าติดออติด อาร์ พี จี หัวฉีด ก็ก็น่าจะโอเคนะฮะน่าจะพอจะรับได้เพราะว่า
หรอ ค่ะ
ไอ้โซลูน่าส่วนใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ออกแล้วอะโซลูน่านะฮะ
เหรอคะ
ก็จะเป็นก็จะคำไม่ใช่คำว่าโซลูน่าแล้วจะมีก็ใช้คำว่า วีออส ไปเลย
อื
นะครับ
มนี่เขามีทีวงทีวีนะคะ อันนี้คือมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
หรือยังไง
ก็เป็นรุ่นเนี้ยฮะเป็นฮะ
ตัวนี้เป็น limited อ๋อ
Limited Edition
มีทีวงทีวีให้
ครับที่ที่ทำที่ทำออกมา
ค่ะ
เออสามกว่านี่นะกับป
สามสองแปด
ี
สองพันสี่
สองพันสี่ สามกว่าแล้วก็จะ ตึงไปนิดนึงครับนะครับ
เท่าไหร่ดีคะ น่าสนนะ
ก็มันจะอยู่ที่ประมาณสอง สองแปด สองไม่เกินไม่เกินจะเกินสองเก้า
หมายความว่ายังไงคะ
ฮะ
เลขหน้าเลยเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
สองจริงเหรอคะสองแปดสองเก้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้จะรู้สึกตั้งราคาไว้ ตึงเกินไปนิดหนึ่งถ้าเกิดมันเป็นปีในระดับปีสองพันแปดนะสองพันแปดนะฮะหรือว่าสองพันเจ็ดประมาณเนี้ยโอเคราคานี้ก็พอไหว
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ คุณมัดลองลองเบาราคาลงดูนะคะเผื่อจะได้
ลองบอกแล้ว
ซื้อง่ายขายคล่องกันอีกนิดหนึ่งนะคะ
ฮะ
ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้รถอยู่ประชาชื่นกรุงเทพนี่เองค่ะ ศูนย์แปดสาม นะคะ สามศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าหากว่ามีเงินดาวน์รถ หนึ่งแสน บาท ที่เหลืออีกประมาณ สองแสน บาท อยากจะจัดไฟแนนซ์ สี่ ปี จัดที่ไหนจึงจะถูกต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดา
เออนี่เลยไปไปที่ตลาดรถเลยนะ
ตลาดรถ ค่ะ
เออเอาผมบอกให้คร่าวๆนิดนึงก็ได้ก็คือว่าเอ่อรถเนี่ยต้องดูว่าหนึ่งนะฮะปีไม่เก่ามากเกินไปปีก็คือปีหนึ่งเก้า
เก้าแปด
เก้าห้าครับ
อ๋อเหรอคะ
คือถ้าเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยโอเค
<laughs> ค่ะ
นะใช้ได้แล้วก็สองนั้นก็คือหมายถึงว่า รถที่มันมีราคาไม่เกินสามแสนอย่างที่บอกมาสักครู่นี้
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าคุณก็จะ วางแค่หมื่นเดียวคุณไม่ต้องมาวางแสนเลย
เออ
นะครับอันนี้มันไอ้ตรงไอ้ส่วนไอ้เรื่องของรายละเอียดนะครับเรื่องรายละเอียดที่ที่คุณจะจัดเนี่ย
อืม
ก็หมายถึงว่า ให้ให้เรา ตกลงกับทางสถาบันการเงินเองว่า
ค่ะ
เราจะเอาสิบสองเดือน
กี่เดือนก็ว่ากันไป
จะเอายี่สิบสี่เดือนจะเอา
สามสิบหก
หกเดือนจะเอาสี่สิบแปดเดือน
สี่สิบแปด
คือสี่สิบแปดเดือนเนี่ยการผ่อนแต่เดือนมันน้อย
ค่ะ
แต่มันก็จะมีดอกเบี้ยติดอยู่หน่อยนึงนะฮะ
ดอกเออ
คือเบ็ดเสร็จแล้วถ้าคุณบอกสี่สิบแปดเดือนเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่ารถคันนี้ราคา เจ็ดแสน
อืม
นะราคาที่ป้ายแดงเลยนะ เจ็ดแสน
ค่ะราคาเต็ม
อ่าคุณอาจจะ รวมรวมดอกเบี้ยไปแล้วก็อาจจะตกอยู่ประมาณ เจ็ดแสนแปดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเจ็ดแสนหกอะไรประมาณเนี้ยนะฮะหมายถึงอย่างนี้อ่าฉะนั้นก็คือผ่อนน้อยแต่ก็ต้องยอมรับสภาพ
แปดอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ค่ะ
ดอกของดอกเบี้ยด้วยเพราะดอกเบี้ยรถมือสองเนี่ยก็จะสูงกว่า
อืม
รถมารถใหม่ป้ายแดงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณขาดส่งเนี่ยมันโอ้โหดอกมันแบบรีบบานเลยนะบาน
รถใหม่ อืม บานกันเต็มต้นเลยอะค่ะ
ฉะนั้นอย่าอย่าอย่าขาดนะอย่าข้ามด้วยแล้วก็อย่าข้าม
<laughs> ไม่ใช่บานดอกสองดอก ค่ะ
นะครับถ้าบุญคุณข้ามไปเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ มันทบเอาไม่ทบสิมัน
เดือนที่ คุณพอคุณเดือนที่สองปั๊บคุณเมื่อคุณผ่อนเดือนละสามพันอ่ะสมมตินะฮะสมมติว่าว่าคุณสามพันไม่ใช่ว่าคุณไปเอาอีกเดือนคุณก็จ่ายแค่สามพันไอเดือนที่คุณไม่จ่ายนะมันมันจะดอกมันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มมันจะไม่มามันจะไม่เอาสามพันนี้ไปโปะให้กับเดือนเก่า
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะโบไว้เลยนะโบไว้นะก็คือถ้ากับว่าคุณผ่อนเดือนเดือนเดือนนั้นแหละ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคุณจะได้ก็คือคุณต้องจ่ายหกพัน
อืม
อ่าพร้อมดอกหรือค่าปรับ
ค่ะ
ล่าช้าด้วยอ่ามันก็จะมีอยู่ลักษณะนี้
ต้องพร้อมจริงๆนะ
อ่าต้องต้องพร้อมจริงๆนะฮะก็คือถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้คุณไม่จำเป็นต้องไปจ่ายถึงหนึ่งแสนบาทถ้าลดราคาสามแสน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
สบายมากเลยเนี่ยหนึ่งหมื่นแค่นั้นเอง
ถาม taladrod ได้เลยคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่า
ครับ
ห้า คันนี้นะคะ นอกเหนือจาก ห้า คันนี้แล้ว ถ้าหากว่าสนใจคันไหนแล้วแล้วก็เรื่องของการติดต่อขอทำไฟแนนซ์นะคะ ถือว่าถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอะไรต่างๆแล้ว
อืม
taladrod DotCom ช่วยคุณได้นะคะ
ก็เนี่ยท่านไปเนี่ยเขาจะมีงานเนี่ยงานธนชาติในวันที่เดี๋ยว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 ยังยัง
ไหนคะ ไปเลยไหมคะ ยัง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 
ยังเขาจะมีงานธนชาติวันที่สามสิบ
ใจร้อน
สามสิบตุลาคมธนชาติเขาจะจัดแบบคล้ายๆกับรถรถมือสองคุณภาพ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเป็นเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ย
เขาเองอะ <laughs> อาจารย์ ravipol เองนะคะเออ
นะ แล้วก็ น่าสนใจครับถ้ายังไงไปดูตรงนั้นก็ก็ไปดูตรงนั้นแล้วกันไปดู
ค่ะ ไปด้วยได้ไหมคะเที่ยวนี้
ไปได้ไปดูเขาจะมีรถที่ผ่านอะไรแล้วที่มีการคัดกรองอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไปได้ใช่ไหม ค่ะ เออ
แล้วก็ราคาก็เป็นการราคาที่เห็นว่าถ้าเกิดเขาตั้งมาแล้วดูมันสูงเกินไปเราก็จะมีการบอกกับทางผู้เป็นเจ้าของรถว่าเออลงมาหน่อยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น
ม
ราคาต่ำไปแล้วก็บอกว่าโอเคได้ นะ
ค่ะ
คุณจะเพิ่มอีกก็ได้นะเอออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเราได้ผ่านการตรวจสภาพแล้วว่ารถของคุณอยู่ในสภาพที่แบบเออใช้ได้
อ๋อ ค่ะ อื
เราจะมีดาวมีอะไรให้ว่า
ม ว้าว มีจัดอันดับจัดเรทให้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเที่ยวนี้ไปด้วยดีกว่าจะไปหาสักคันมาผ่อนสักเจ็ดสิบเดือน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ฮะ
เจ็ดสิบงวด
<laughs> มีคน
เอาเป็นว่าเป็นมรดกไปเลย
มีคนเขาให้หรอก <laughs> อ่า
เอาล่ะคุณผู้ชมคะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องการทำไฟแนนซ์ได้นะคะ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง กับ taladrod DotCom ค่ะ ไม่พักแล้วรีบมาก เพราะว่าอยากจะคุยกับคุณผู้ชมแล้วค่ะ
ครับ
เปิดสายแล้วคุณผู้ชมค่ะ สองหมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า ได้เลยณบัดนาวค่ะ เสียงดังเข้ามาเลยนะคะเสียงโทรศัพท์เดี๋ยวขออนุญาตไปคำถามนี้นิดนึงนะคะติดตามรายการมาตลอด
อืม อ่ะว่ามาอ่ะฮะ
แต่ว่าโทรเข้ารายการไม่เคยได้เลยครับ ก็เลยรบกวนถามทางอีเมลหน่อยละกันหวังว่าจะได้รับความกรุณาตอบทางอีเมลนี้นะครับ มาตอบให้ในรายการเลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ ได้ข่าวตอบให้รายการเลยฮะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมกำลังหารถ Benz อี สอง สอง ศูนย์ ซี ดี ไอ ดีเซลนะคะกับ อี สอง ศูนย์ ศูนย์ Compressor ปี หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสอง บอดี้ตัว ดับเบิลยู สอง หนึ่ง ศูนย์ ตากลมรุ่นสุดท้าย ราคาประมาณสักล้านบวกลบเนี่ยค่ะ เรื่องของค่าซ่อมดูแลรุ่นไหนมันประหยัดกว่ากัน เห็นที่ตามเต็นท์เขาบอกว่ารุ่นดีเซลมันจุกจิกไม่ค่อยน่าใช้
อืม
เออ อี สองสองศูนย์
มันคนละแบบนะคนละแบบกัน
อีอืม
เอ่อเอาไปอย่างนี้ครับเอ่อถ้าพูดถึงตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะเป็นตัว
ค่ะ
body W สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งศูนย์เนี่ยค่ะ
สองหนึ่งศูนย์นะฮะเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับเอ่อตัวที่เป็นตากลมรุ่นสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อราคาประมาณล้านเศษๆเนี่ยนะครับ
อืม
ล้านต้นๆนี่แหละ
อ
เอ่อืตัวนี้เป็นของอาจารย์อยู่ที่จุฬา
ม อ๋อค่ะ
นะครับ เอ่อคุณเข้าไปดูนะฮะประมาณเนี้ยตัวเนี้ยผมผมอันนี้ผมได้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 ตรวจสภาพอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอ้ยดีเลย
นะครับก็คือ
ในตลาดรถมีใช่ไหมคะ
ฮะมีไหมครับในตลาดรถฮะรีบรีบเข้าไปเลยนะฮะตรงเนี้ย
เอาไปใส่รายละเอียด search หาได้เลยคุณผู้ชมค่ะในตลาดรถ
search หาได้เลยนะฮะ
อืม
ตัว
ดีจัง
ปีเนี่ยฮะประมาณ W สองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่ะ ลองดู
อืม
รุ่นคอมเพรสเซอร์กินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรครับอาจารย์ ถ้าติด แอล พีจี
โอ้
จะดีไหม
คอมเพรสเซอร์จริงๆแล้วมันอย่างว่าเดี๋ยวมันก็คือในเยอรมนีเนี่ยเขาจะใช้คำว่า คอมเพรสเซอร์แต่จริงๆมันก็เป็นคล้ายๆกับ
ค่ะ
คล้ายๆกับ จะเรียกว่าเหมือนเทอร์โบไหมมันจะเป็น supercharge อะไรประมาณนี้ครับคือมันเป็นลักษณะของการทำงานของตัวที่ต้องอทำให้มันมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นในลักษณะของแต่โดยโดยธรรมชาติแล้วของเบนซ์เนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะสมตัว
ค่ะ
สมสมแบบปริมาตรความจุกระบอกสูบอะไรพวกนี้นะครับก็คือ
อืม
มันอยู่ที่การขับขี่ของเราเป็นหลักฮะ
ค่ะอืม
แต่แต่ว่าโดยตอนที่มีการทดสอบเนี่ยมันก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ยครับ
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ฮะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่า อย่างที่อาจารย์ravipol แนะนำคุณผู้ชมค่ะ ลองเข้าไปดูใน taladrod DotCom นะคะ แล้วก็เจ้าของคืออาจารย์ที่จุฬาใช่ไหมคะ
อือ ใช่ครับ
อ่า ลองลองดูนะคะ งั้นขออนุญาตไปรับสายจากคุณผู้ชมก่อนนะคะ จากสงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนพดลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนพดล
เอ่ออาจารย์ครับผมขอถาม สองปัญหานะครับคำถามแรกคือรถวีออส ที ศูนย์แปด
ครับ
ธรรมดา พอ พอพอ เข้าไปนั่งในรถแล้วเราสตาร์ทเรียบร้อยแล้วพอเราจะเหยียบคลัตช์จะเข้าเกียร์ประตูจะล็อกใช่ไหมครับอาจารย์
เออมัน sensitive มากไปไม่ใช่ฮะมันต้องวิ่งไปสักประมาณด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าวิ่งไปความเร็วเริ่มเริ่มจะมียี่เท่ายี่สิบปั๊บถึงจะล็อกครับ
เอ๊ะแต่ตอน
ถ้าตรงนี้มันมัน
นี่นี่นี่ อันนี้คือไม่ล็อกเลยครับผมอาจารย์มีปัญหาอะไรไหมครับ
ฮะ เอ่อมีครับคงจะเป็นปัญหาที่ตรงคุณใช้ตัวรีโมทด้วยใช่ไหมฮะคุณนพดล
ครับผมใช้รีโมท
อ่าไอตัวนี้อาจจะมีผิดเพี้ยนละมีไอตัว immobilizer ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่รีโมทของตัวในรุ่นของมันเอง คือหมายถึงว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยโอเคมันเป็นของมันแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราไปซื้อเนี่ย
อืม
เซลล์ก็จะบอกว่าพี่เอารีโมทไหมเดี๋ยวจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นของแถมและไอ้รีโมทเนี่ยมันไปติดตั้งที่หลังแล้วบางทีบางครั้งมัน
ค่ะ
sensitive คือมันมันอ่อนไหวง่ายเกินไปหรือไม่ก็ไม่ไม่ก็อ่อนไม่อ่อนไหวเลยก็เลยเฉยเมยไปเลยประมาณนั้นนะ
หอ
อ๋อ
ฮะดังนั้นไปไปแก้ไขที่ตัวตัวนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเข้าไปยุ่งกับตัวที่บังคับกับตัว central lock ด้วยฮะ
อ๋อเราต้องไปแก้ไข
ฮะ
ตรงไหนครับอาจารย์
ที่ศูนย์ที่เอาที่ศูนย์บริการแต่ว่าศูนย์เขาก็คงจะไปดำเนินการให้